สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้บอลอยู่ที่หินกองนะครับนะ หินกองเกาะพะงันครับ นี่ครับ เวลาที่บอลมานะครับ 4 ทุ่ม 10 นาทีนะ นาดาเดินลงไปแล้วนะครับ สภาพในน้ำวันนี้นะมีคนลง อยู่หนึ่งคนครับทางนู้นนะ นู่นไงเห็นไฟแวบๆแวบๆครับ น้ำแห้งแล้วล่ะครับ ว่าที่นาดาเดินอยู่ยังมีน้ำครับแฉะๆนะแต่ไม่เยอะครับไป ลงไปดูดีว่านะว่าเราจะหาอะไรได้บ้างนั่นครับบอลส่งไฟไปแล้วนะ ไปครับ บอลเดินลงมาแล้วนะครับ น้ำอยู่บริเวณครอบๆนี่เองนะครับนะ ลงแล้วแต่ว่า ยังเห็นน้ำแฉะๆอยู่นะ ไม่ไกลจากชายฝั่งนะครับ เนี่ย นี่ครับน้ำ แฉะๆนะไม่เยอะครับ บอลจะบอกว่าบอลเมนแมงกะพรุนมา หลายวันแล้วนะ น่าจะ ตายหมดแล้วนะ อายุสั้นครับแมงกะพรุน มีกุ้งครับ เป็นลูกมันนะเนี่ย นี่ครับ ขนาดทำกุ้งเต้นเลย ฟังเลยนะ เนี่ยครับ ฟังเลย เนี่ยครับ ทำกุ้งเต้นน่าร่อยนะนี่ นี่ครับ บอลคิดว่านี่น่าจะเป็นแมงกะพรุนนะครับที่ตายไปแล้วนะนี่ เป็นวุ้นเนี่ย นะ โอ้ เป็นวุ้นๆเลยครับ คนที่แพ้อย่าไปทุกนะครับคันนะบอลคิดว่าคันนะ นี่ด้วยนะ นี่เป็นลูกๆกลมๆเลยเนี่ย นี่ครับ ไปครับเดินออกไป บอลเจอกุ้งแล้วครับตัวนึง นี่ครับ มีพี่เขาแนะนำนะครับว่าให้บอลเอาทั้งที่บอลใส่กุ้งนี่แหละครับ ตัดนะแล้วก็ขอบลงไปนะ แต่บอลมีมือเดียวครับลำบากหน่อยนะครับนะ มีหลายๆคนครับแนะนำเข้ามานะ ขอบคุณมากนะครับ นี่ ได้แล้วครับ เจอกับกุ้ง ตัวใช้ได้นะครับตัวนี้ นานครับ ได้แล้วนะ นี่ครับ ต่อเนื่องเลยนะมีอยู่ครับนี่ มันลองใช้มือดูนะ ว่ามันจะโอ้ อ้าว มันมาที่น้ำข้นๆแล้วครับเนี่ย อำพรางตัวเองนะ ไปกับอาตัวไหม โอ้นี่ มีกุ้งนะครับมีกุ้งนะครับ นั่นแน่ได้แล้วครับ เจอหนึ่งตัวครับ นาดาบอกให้เดินออกไปข้างนอกก่อนนะ เดี๋ยวตัวนี้ก่อน นี่เอ้ย นี่ครับ ฟังแล้วฟังแล้ว อ้าว ศูนย์ หาย นี่หรือเปล่า นี่ มาลบสกายเลยนะ ฟังแล้วครับ นี่นานไหน ได้แล้วครับเก็บก้อนนะ ลูกปลาครับลูกปลาตัวเยอะเลยนะ นั่นน่ะ ปั๊บนี่แน่ได้ไหม มันฟังเลยนะมันฟังตัวเองนะ มันฟังตัวเองอยู่ในสายครับ โอ้อยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวมันเอาออกแล้วกัน ป่านี้ฉลาดครับ นี่แน่เจอแล้ว ป่านี้ฉลาดครับมันฟังในทรายนะ มันคิดว่าเราไม่เห็นมัน นี่ครับ นี่ ป่าลูกครึ่ง ป่านี้จะมีเกล็ดนะครับอยู่คล้ายๆป่าแป้นนะ นี่ครับที่ก็มาตกกันนะ ฮีเอาไปเอาไป เอาไปทอดกับร้อยดี นี่แน่ นี่ตัวนะ อุ้ย ดูมากนะ กุ้งสมัยใหม่ดูมากนะ ฟังแล้วครับสองตัวติดเลยนะนี่ มันจับตัวนี้ก่อนนะ นี่ได้แล้วครับตัว นี้ก็ฟังอยู่นะนี่ นานนะมันรูมากครับตัวนี้ รูมากนะ รู้มากนะเรา เพลงอาจจะดังหน่อยนะครับข้างหลังบอลเป็นบ้านะ สองตัวเลย เพลงมาเจออีกตัว นี่แน่ตัวหงายก่อนนะ โอ้เพลงดังมากเลยฟังเลยนะฟังเลยนะ ฟังเลยนะฟังเลยนะ นี่ครับ ไม่รอดนะ นี่ครับ บางคนถามว่าบอลเห็นตากุ้งยังไงนะ มันจะโผล่ออกมาปากมันกับลูกตาครับเนี่ยมองเห็นได้ชัดเลยนะ ต้องสังเกตดีๆครับเนี่ย นี่นะ มันจับลงไปนะ เนี่ยครับ โอ้นี่ตัวหนึ่งนะ แค่ๆกันเลย นี่ได้แล้ว นี่ปลาลูกรู นี่ อันนี้มันชอบกินเบ็ดนะครับเวลาตกปลาทรายนะปลานี่กินร้อยครับ แพงด้วยนะ ข้าวไหม เฮ้ยไม่ข้าว ไปแล้วครับไม่รู้ไปไหนเลย กุ้งเยอะครับคืนนี้ โอ้ติดจับ อู้ เกือบติดนะ โอ้ดิยุ่งนี่ นี่ครับ นี่แน่ได้แล้วครับ กุ้งเยอะครับคืนนี้ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ เนี่ย นี่ โอ้ตักกุ้งกับเพื่อนเลยคืนนี้ เสียงเพลงอาจจะดังนะครับโอ้ กุ้งเยอะจังเลยคืนนี้ นะได้ครับ ไม่ค่อยนี่อะไรครับคืนนี้ อุ้ยโทษนะครับอุ้ยไปชนกล้อง หนึ่งตัวสองตัวครับ น้ำกำลังไล่ลงเลยนะไล่ลงแรงมากเลย นี่ครับ เอ้าอีกตัวไปไหนล่ะ เยอะมากเลยครับกุ้ง บนเรือก็ตัวใหญ่ๆหน่อยนะ นี่ ได้แล้วครับ นี่ เป็นบางคืนครับบางคืนกุ้งไม่นี่เลยนะ บางคืนก็นี่แบบ มันไม่จับเลยครับ มาได้อยู่ข้างหน้านะ ไม่รู้ได้ได้บ้าง จะไปไหนล่ะครับแม่กับลูก จะพาลูกไปไหนดึกๆป่านนี้เลย เอ้า ดูครับมันพาลูกแอบนะแต่มันไม่แอบนะ โอ้เป็นแม่ที่ดีมากเลยนะเนี่ย มันไม่ยอมแอบครับแต่มันเอาลูกมันแอบมานะ เนี่ยครับ น่าเอ็นดูจังเลย ไป <laughs> พาลูกกระเต้งกระเต้งไปไหนไม่รู้ครับดึกดื่นแล้วนะ โอ้บางข้อจับกุ้งแล้วกันนะครับคืนนี้ มีกุ้งเยอะเลยครับ นะเอาเท่าแต่กุ้งพอครับ ปลาไม่รู้ตายยังครับ ถ้าไม่ตายมันจะปล่อยมันนะ โอ้ตายแล้วนะ นี่ครับ ตายเลย ถ้าไม่ตายมันจะปล่อยมันไปครับ เอาไปทอด โอ้ กุ้งเยอะครับคืนนี้ นี่หนอนตั้งเต็มเลยเนี่ย น้ำกำลังจะแห้งลงไปนะ นี่ครับ ตัวขนาดนี้แหละกินร้อยนะบนหวานะ สุดยอดมากเลย นี่ครับที่บนเดินระดับน้ำแค่นี้เองนะ ตื้นๆครับกุ้งอยู่น้ำตื้นนะ เนี่ย โอ้ตัวเล็กตัวเล็กไม่เอา นี่ครับฟังแล้วนะ ดูกับฟังลงไปแล้วแต่ว่านวดมันยังโพ่นะกับมีตาแดงๆนะครับนี่ นี่ครับ ได้เนี่ย มันจะบอกครับเวลาได้ไปแล้วนะ เอากินสดๆเลยนะครับกินยังเป็นๆอยู่นะ
ตัวนี้อย่างช่วยเลย
กรอบกรุบๆแน่นะได้วะยังช่วยเลยอะไรอ่ะ
ตัวนี้ห้างที่ปลาโตปลาไข่
นี่ ฟังแล้วอู้ตัวใหญ่เลยตรงนะดา
สวยมากเลย
สวยมากเลยนะตาแดงอยู่นี่ครับนี่ ลองจับดู
โอ้จับได้ด้วยเหรอ
อู้ ตัวใหญ่เลยนะ นี่นะดาว่าสวยมากเลยนะครับ โอ้ยใส่ก่อนเดี๋ยวรุด เดินข้างในนี่แหละครับ นี่
เดินริมนี้นะ
ริมนี่แหละ ฟังแล้วครับ มันชายช่วงชุลมุนครับเวลาบอลตักไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยน้ำพอมันเริ่มเป็นข้นๆนะ มันก็จะฟังตัวเองลงไปนะ นั่นนั่นนั่น รู้ทันนะเนี่ย รู้ทันนะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยเล่นอะไรล่ะคะเอ้าขาวิ่งเลยนะ ดีดีดีไม่ต้องจะไปอยากนะเนี่ย ดีเหมือนกันนะ เอาอย่าดิ้นสิครับนี่ เดี๋ยว ตัวนี้นิ่มทั้งตัวเลยนะ โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเนี่ยร่อยมากมายเลยนะ นี่ครับข้ามมาฟังเยอะเลยนะ นี่ตัวเล็กครับ โอ้ยอ่ะฮะ ตัวที่ครับ ไม้นี่ไปตีกล้องอ่ะ นี่แน่ จะหนีไปไหนล่ะครับ เห็นตานะไม่ต้องหลบนะครับ เห็นตาแล้วครับ ไม่ต้องหลบเลยนะ นี่ เดี๋ยววันเอากลับบ้านกลับไปกินน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กุ้งสดๆจะอร่อยแค่ไหนครับ นี่บอลก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับนะ เดี๋ยวบอลให้ดูนะครับว่าบอลได้ อะไรยังไงบ้างนะ นี่ครับ นี่คือที่บอลได้นะ พอได้กินแล้วครับเนี่ย ไปกินสดๆนะของนาดาก็ได้ครับ จะไปดูของนาดาได้เยอะเปล่า กลับบ้านกันครับ นาดาได้เยอะเปล่า อุ้ยนี่ตัวหนึ่งเอามาดูหน่อย
กุ้งมันเต้นระบำ
จริงเหรอกุ้งเต้นระบำนะนาดาวะ เฮ้มันดูทันนะนี่
กุ้งมันตอบเต้นนะมันจับยาก
ให้เสียดายให้จนได้นะ กุ้งเยอะครับกุ้งเยอะมาคืนนี้ นะ นาน ไปดูของนาดาครับ แลหน่อยสินาดา นี่ของนาดานะ ได้กุ้งนะครับ โอ้แซ่บๆนะนาดา
ได้แล้ว50 ตัว
<laughs> 50 ตัวนะนาดานับไว้ด้วยนะนี่
นับเดี๋ยวกิน
นี่ ตัวเล็กครับ ไปกลับบ้าน ไปกินน้ำจิ้มแซ่บๆนะ เจอปลาอีกหนึ่งตัวครับก่อนจะกลับนะนี่ เอาไปทอดเป็นเพื่อนกัน อ้าวฟังแล้วฟังแล้ว อ้าวฟังแล้วฟังแล้ว ฟังแล้วนะ ฟังแล้วนะแต่ฟังตรงไหนครับลุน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  นี่แน่เห็นอยู่ตรงนี้นะ จับลงไปป๊าบเขาให้ ป๊าบเขาให้ได้แล้วครับ นี่โอ้ย เฮ้ย ปลา เอาไปทอดไป ได้2 ตัวเลย ไปครับเดินทางกลับบ้านอุ้ยนู่นอีกตัวนะ นี่อีกตัวนะ ควับเขาให้ครับดูนะว่ามันจะฟังตรงไหนนั่นไง นั่นไง นั่นไงนั่นไง บอลเห็นแวบๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ จับลงไปนะ ทำให้ผิดพลาดนะ ทำให้ผิดพลาดนะครับ นี่3 ตัวแล้วนะเอาไปทอดเอาไปทอด สุดยอดมากเลย ป่านี่มันจะเข้าเป็นฝูงครับถ้ามันมาแล้วนี่อีกตัวนะนี่ มา ปลาปลา โอ้ไปเร็วเลย ฟับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ได้ไหม
ได้ที่
ช่วยไหม
โอ้ย นี่อ่ะมันออกมาฟังอยู่ตรงนี้อ่ะบอลเห็น ได้แล้ว โอ้ได้ครับเอาไปทอดเอาไปทอด ทอดกบ เฮ้สุดยอด กว่าจะเดินถึงฝั่งกับได้ปลาหลายตัวนะนี่ ถ้าดีๆได้หลายตัวครับ ปลานี่มาเป็นฝูงนะ
ดูมันแหกไง
น่าดาวเอาเมียแล้วอยู่ในปองไม่รู้ครับ โอ้ยังไม่ถึงตะลิ่งทีนะเดินไง
ข้างเนี้ย ข้างนี้มันเป็นรูเห็นไหม
เป็นรูอ่ะ
ลงเขยาเลย
เป็นบ้านปูหรือเปล่าอ่ะ
เอออย่ามือไปข้างนี้ดิข้างนู้นดิ
อ่ะเฮ้ยเอามือเข้าไปดู อยากจะรู้มีอะไร
จับขยอออกมาดูดิ
ก็ต้องเอามือเข้าไปสิ โอ้ อะไรล่ะครับเทคออกมาโอ้ปู นั่นไง
โอ้ยเลยอ่ะ
ปูหินนั่นน่ะกามมันครับ
ว่าเลยกูร้อยไปจับลงนี่เอาตัวเดียว
บรรใจดูครับ โอ้ยอย่าหนีบนะ อ่าน ออกมาแล้ว มันโกรธเราไหมเนี่ยเราไปทำบ้านมัน ขอโทษนะดูเฉยๆ ไปครับ เฮ้ยยังเดินไม่ถึงไหนทีนะ เย้กลับบ้านครับ
เอ
ไป
อ
โอเคแล้วครับบอลกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับที่บอลได้ นี่คือของบอลนะ ในนี่ของนาดาครับ ในลัง นี่คือของนาดานะครับ นี่ เดี๋ยวเอาโคมมาใส่ครับ กินกุ้งเต้นกุ้งเต้น นะบอลไปโคมก่อน โอเคครับนี่โคม ก็เทนะครับมีลูกปลาด้วย นี่ของบอล นะ มีปลาด้วยนะ ลูกปลา หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวครับ เอาไว้ทอด นี่นะ ของนาดาครับมา นี่แน่นาดาได้อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวบอลไปใส่น้ำนะครับมา นี่แหละครับบอลใส่น้ำแล้วนะ ยังเป็นๆอยู่เลยครับได้ต้องอยู่เนี่ย ดู เนี่ย โอ้ตัวนี้สีส้มเลยนะ นี่ครับได้เพียบเลย เดี๋ยวเราจะมากินน้ำจิ้มกันนะ สดๆเลยครับ เยอะเลย สวยมากเลย โอเคแล้วครับบอลพาขึ้นมาบนโต๊ะแล้วนะนี่ นั่นครับกุ้งยังเป็นๆดีดอยู่เลยนะ อ่ะนาดาจัดการนะนาดามีน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้แล้วครับ
บอลกินก่อนนะ บอลกินก่อนมา
ได้มา
โอ้โดด
โอ้ย โดดล้นไปนู่นเลย ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าคนได้ดูแล้วแบบมันนะ
วิธีกินกุ้งเต้น
มันอาจจะโหดไปหน่อยครับแต่ว่ามันร่อยนะ นาดาเอาเท้าแต่หัวมันออกนะครับโอ้มันดีดเลยนะนั่น
บอลกินก่อนไหม
โอ้ยดีดระวังตานะ
พอดีมี FC อยากดูเราก็ไม่เคยอยากนั่นแต่
ระวังตานะระวังตานะนาดา โอ้ยโทษนะไฟส่องนะนาดา
อืม
มันกรอบใช่ไหมกรอบกรุบกรุบเลย มา
อืม
บอลเอาบังนะบอลเอาบังนะ เพิ่งมาถึงบ้านเลยนะครับ เอาแต่หัวออกแล้วกันนะ หัวกระบ้างหน่อยๆนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ
ติดคอ
ดีด มาเดี๋ยวมันจะดีดใส่หน้านะ นี่ตัวขนาดนี้อู้กรอบมากเลยนะ อ่ะดูในน้ำจิ้มนี่นะ
เป็ด
อุ้ย โทษนะครับ โอ้ย
ย้ายน้ำลงไปในน้ำจิ้มเดือดจืด
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคเอาเลย
เอาเลย
ยกถ้วยขึ้นมา
อย่าให้กระเด็นใส่หน้าเด้อ
เสียงสดนะ เอาอีกคำก่อน เอาอีกเอาอีก
กรุบกรุบเลยอ่ะ
กองไว้บนโต๊ะเดี๋ยวค่อยเช็ด น้ำจิ้มแซ่บไหม
แซ่บเบอร์ เราสองปงเลย สุดยอดมากมาย ให้ได้อีกคำไหม
แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ พี่น้องต่างไล่
ไป
นี่เรามากินกันกลางคืนเดียวเราก็ต้อง เป็นการที่ว่าล้างกระเพาะนิดหนึ่งโดยการกินนมนะ กินเสร็จแล้วเราก็จะกินนมเพราะว่า ตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วตี 11แล้ว
ตัวกุ้งมันกรอบมากเลยครับ
เดี๋ยวทองมันจะเสียนี่ก็มากินให้คนที่ว่าก็อยากดูนะ กินให้ดู โอเคสิกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ กี่โมงแล้วครับ นี่ขึ้นมาจากทะเลเลยนะเนี่ย ได้กุ้งละมาเลยนะ
อ้าว ตุ่มว่า
สุดยอดมากเลย
บอลเอาเลยไหมอ่ะ
ถ้าได้เป็นๆ แบบนี้ตกปลาได้แล้วครับ แต่แช่น้ำไว้ไม่ได้นะ มันตาย แป๊บเดียวเนี่ย เมนูกับแกล้มนะ ก็บอก พอก่อนนะดา
เมนูกับแกล้มปลาคาว่ากันมัน
โอเคแล้วครับ นะ กินให้ดูเท่านี้ละ
อ่ะ บอลกินอีกไหม
อีกสักคำมา คำเดียวนะครับ น้ำมูกมาแล้วนะ ก็บอกเลยน้ำมูกมาแล้ว น้ำมูกมาแล้ว
โอ้ย
สองตัว สองตัว
แซ่บมากๆ เดี๋ยวๆๆ
สีแบบว่าข้าวนะ ข้าวใสเลยครับนะ
อื้อหือ กระโดด
สุดยอด โดดลงมาเลย
อุ้ยอุ้ย หันกล้องผิด ขอโทษ
โดดลงมาเลย
มันกบใส่แล้ว นี่น้ำจิ้ม และนี่ก็คือกุ้ง
โอเค
อ่ะ โอเค
โอเคแล้วครับ เอาไว้เท่านี้นะครับ
แล้วเราก็มาเช็ดกันทีนี้
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บ๊ายบาย